จับตาดูดีๆครับเก่งเจอเก่งเลยครับคู่นี้ ถือว่าระดับแถวหน้าของสิงห์นะครับพันโทแล้วนะครับ โอ้
อ้าวยังไงครับโอ้โห ค่อยๆย่อลงไปครับ
ย นี่ครับจังหวะถอยหลังพอดีครับแล้วจิ้มปักเข้าไปครับ
โอ้โหดูครับแขนพาดเชือก
นี่ครับนี่ครับด้วยประสบการณ์นะครับชาวต่างชาติ ไม่รีบครับมา
โอ้โหเป็นโรคท้องบางซะงั้นครับปาสคาครับถล่มแหลกนะครับกำไรเพชร
นอนฟังนับถึง8นับมวย3ยกนี่1นับ1แต้มนะครับเสียไป
ยังขึ้นมายิ้มเขินๆเลยครับปาสคาครับ
จังหวะถอยหลังพอดีน่าจะจิ้มเข้าลิ้นปี่ครับโอ้แทงซ้ายเข้านะครับ เริ่มจะมีปัญหาครับลำตัว
โดนหน้าไม่เป็นไรครับโดนลำตัวนี่มีหันรีหันขวางครับปาสคาล จิ้มลำตัวอีกแล้วครับกำไรเพชรเห็นเป้าแล้วครับ
เห็นแล้วครับเห็นอะไรบางอย่างแล้วครับสุดอีกแล้วครับ สุดอีกแล้วครับไหวหรือเปล่าครับ โอ้โหเจอตัดใช้โครงต่อยลิ้นปี่เข้าไปเป็นนับครั้งที่2ครับ
สองนับ ท้องล้วนๆนะครับ นี่ครับโอ้โหซ้ายดีสูงอีกแล้ว
ด้านล่างนั้นคริส สวรพินนะครับพี่เลี้ยงของ ปัสคาลจากวีนัมมวยไทย ค่ายก็อยู่ที่เมืองชนแล้วครับ เมดี้ซาโตครับ เป็นเจ้าของค่าย
โอ้โหนี่เลยครับเตือนแล้วครับ
หลับเลยครับ
แม่แข้งซ้ายครับ
โอ้โหไวมากครับ โอ้หลับนิ่งเลยครับหลับนิ่งไปเลยครับ
โอ้โหแรงจริงๆครับแข้งซ้ายของกำไรเพชรครับ ลูกทีเด็ดเลยครับลูกเตะก้านคอดูกันอีกครั้งครับ
โอ้โหเต็มกรามเลยนะครับ ปั๊บ แล้วดูดีครับป๊าบเข้าไปครับโอ้โห ไม่ร่วงก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ
เร็วจริงๆครับลำตัวไปก่อนครับ แล้วก็ซ้ายขึ้นบนครับ
นั่นครับไปร่วงอยู่หน้าสมรสคำสิงห์นั่นแหละครับพี่ชายของสมรักคำสิงห์ครับดูครับโอ้โห เต็มกราม
ดูกันอีกครั้งครับ
โอ้โหเต็มกรามเลยนะครับ ปั๊บ แล้วดูดีครับป๊าบเข้าไปครับโอ้โห ไม่ร่วงก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ
เร็วจริงๆครับลำตัวไปก่อนครับ แล้วก็ซ้ายขึ้นบนครับ
นั่นครับไปร่วงอยู่หน้าสมรสคำสิงห์นั่นแหละครับพี่ชายของสมรักคำสิงห์ครับดูครับโอ้โห เต็มกราม
เฉียบขาดของกำไรเพชรอยุธยาไฟยิมครับวันนี้เตะก้านคอน็อกปาสคาลยัสคิวิทไปได้ในยกที่2